ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่บนช่องบุญส่งแมคโครครับ วันนี้วันที่ 12 พฤษภาคมครับ 2564 วันนี้ ก็พาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งที่หน้างาน โคกหนองนาอ้อมกอดฟ้านะฮะที่ผมเคยทำที่เคยลงคลิปเนาะ เนี่ยที่ทำ4 ไร่เนี่ยครับนี่ครับ4 ไร่นี่นะครับล้อมไว้นี่ครับหญ้าขึ้นแล้วครับ นี่ครับอ้อมกอดฟ้าครับนี่ครับตรงนู้นจะทำเป็นปลูกโรงเรือนครับปลูกโรงเรือนเป็น น่าจะเป็นผักปลอดสารพิษ นะฮะที่ปักหลักไว้นี่ฮะที่เอาเข็มมาลง แล้วทั้งสองด้านเนี่ยครับตรงนี้ตรงกลางนี่เขาจะปลูกโรงเรือนเป็นไม่แน่ใจว่าจะเป็นเล้ากงเล้าไก่หรือเปล่าเนี่ยครับตรงกลางนี่เมื่อวานขูดหญ้าไปแล้วครับนี่ขูดหญ้าแล้วก็บอกโอ้โหไม่มีอะไรให้เราทำเนี่ยครับให้เราขูดหญ้าเดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะขูดอีกครับอ๋อมีรังนกด้วย ตายแล้วมีรังนกด้วย นี่ครับ วันนี้ก็จะพับมาเนี่ยครับมาขูดดินเนี่ยครับมาพับดินเอ็นกลางที่ผมขุดไว้เนี่ยครับพับไปครับทอยไปครับ นู่นแหละครับทอยไปใส่โรงเรือนครับนะครับใส่ตรงทอยไปใส่ตรงโรงเรือนครับ เพราะว่า ทางเฮียแกบอกว่ามันต่ำไปหน่อยจะเอาสูงใกล้ๆคอนกรีตให้สูงขึ้นมาสัก 30-40 เซน ทีแรกจะให้ขุดอันนี้ครับจะให้ผมเขาเรียกว่า เบิกร่องน้ำให้ฟ้างครับแล้วเอาดินไปใส่ทีนี้ว่าดินมันเละครับผมก็คุยกับเฮียแล้วว่าดินมันเละครับมันไม่เหมาะสม ผมว่ามันไม่เหมาะอ่ะ เพราะดินมันเละ ดินมันเละก็การทำงานก็ยากก็เลยเอาดินสันกลางเลยครับค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึง ก็หมาดๆเนาะ หมาดๆนะฮะตรงนี้ที่ผมทักเคยขุดไว้4 ไร่ที่เคยลงคลิปเนาะ วันนี้ก็เฮียก็โทรตามมาเพราะก็ไปงานนอกซะนาน <laughs> ไม่เข้ามาทีเข้าหลายเดือนแล้ว น่าจะเดือนกว่าเดือน2 เดือนนะครับเกือบ2 เดือนนะผมว่า ตรงนี้4 ไร่ก็จะเป็นแปลงเดียวกันกับเนี่ยครับตรงปลายมุกีผมเนี่ยก็จะมี ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งไม่แน่ใจว่าทีมงานอะไรครับไม่แน่ใจว่าชื่อทีมงานอะไรก็เป็นทีมงาน โคโรนาเหมือนกันครับตรงนี้20 ไร่ครับ คือทั้งหมดมัน24 ไร่แต่ว่าหัว24 ไร่ไอหัว4 ไร่เนี่ยคือทางเฮียเจ้าของ ไอโคกนาอ้อมกอดฟ้าเฮียก็เช่า4 ไร่แล้วเหลือ20 ไร่เนี่ย ก็จะทำเป็นโคกนาเหมือนกันครับแต่ทำตอนนี้เขาทำเป็นเต็มระบบเลยครับก็คือว่า ผมแน่ใจนะชื่อว่าโคกนาอะไรนะยังไม่แน่ใจเพราะว่าก็คือเป็นที่เส้นเดียวกันครับแต่ว่าแบ่งส่วนครับแบ่งให้เช่า4 ไร่แล้วก็อีก20 ไร่ก็เจ้าของน่าจะทำเอง ไม่แน่ใจครับว่าเป็นทีมงานรถที่ไหนเนี่ยไปฮิตาชิ135 G เนาะ แล้วก็จะมีตัว140โกเบโก้อยู่นู่นอีกตัวหนึ่งนี่ฮะก็ให้ดูชัดๆเนาะ ก็ถ้าเกิดว่า เจ้าของรถไปเห็นก็ <laughs> เห็นแล้วบังเอิญก็ต้องขอโทษด้วยแอบถ่ายเนาะมีแทรกเตอร์อยู่ตัวหนึ่งโน่น คือแปลงเนี่ย ก็คือว่าตอนช่วงนั้น ก็ทางเจ้าของที่ก็ได้ติดต่อผมว่า จะให้ผมขุดให้นะตอนที่ผมขุดตรงเนี้ยนะแต่ตอนที่ผมขุดแปลงเนี้ย4 ไร่เนี่ยจะให้ผมขุดให้แต่พอดีผมก็บอกว่าผมไม่มีทีมงาน ผมมีคนตัวเดียวแล้วงานมันเยอะมันทำไม่ทันก็เลยไม่ได้ รับปากทางเจ้าของที่ก็ เลยต้องจำเป็นจะต้องไปหารถชุดใหม่เนาะชุดใหม่ ช่วงนั้นผมก็ยังไม่มี ทีมงานยังไม่มี FC ที่เข้ามา ร่วมด้วยเนาะก็เพิ่งจะมีเมื่อไม่นานนี่เองก็งานนี้ก็ พอดีอ่ะแบ่งให้ท่านอื่นได้ทำเนาะ แต่ไม่รู้เราทำจะทำได้เปล่าก็ทีงานค่อนข้างใหญ่พอสมควร ก็หลายตังค์ครับดูแล้วน่าจะ 3-4 แสนแหละครับดูแล้วน่าจะ 3-4 แสนนี่ฮะผมทำอยู่นี่ครับ มีอาชีพครับเป็นแปลงติดกันครับโคกหนองนาครับอาชีพเดียวกันครับเรา ไม่อันนี้กันครับ แบ่งกันทำครับงานแบคโฮมีเยอะครับก็แบ่งกันทำไป แต่วันนี้ผมก็ทอยดินครับครับทอยไปข้างนี่ครับ ทอยไปข้างหลังเลยครับถ้าเกิดลักษณะดินถ้าเกิดลักษณะ ถ้าลักษณะที่แบบนี้นะฮะ เราจะทอยซ้ายขวาไม่ได้เพราะว่าดินมันจะตกไปในร่องเนี่ยร่องมันจะตันเราก็จำเป็นจะต้องทอยตรงกลางแล้วปูให้แบนแล้วเอาไมโครเดินย่ำบนไป คือเหมือนปูพับไปเรื่อยครับพับไปเรื่อยพี่ๆเพื่อนนึกออกปะปูพับขึ้นไปให้มันสูงขึ้นมาแล้วก็พับไปเรื่อยมันจะเป็นต้องทำอย่างนี้ครับไม่งั้น ร่องน้ำน่ะที่เราวางเนี่ยมันก็จะตันนะฮะเราจำเป็นต้องเอาดินไว้ตรงกลางนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะทอยดินเนาะอันนี้คือถ้าแบบเนี้ยมันจะช้า มันต้องช้าอยู่แล้วครับเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดเนี่ยถ้าเกิดเราวางซ้ายขวาถ้าเกิดเราวางซ้ายขวาอย่างเงี้ย สองฝั่งเนี่ยวางซ้ายขวาสองฝั่งแมคโครเราเดินไม่ได้นะครับ มันจะบีบแมคโครเราเหลือช่องนิดเดียวเราเดินไม่ได้เราจำเป็นที่ต้องกองแล้วก็เดินย่ำบนเขาเรียกว่า พับดินแล้วย่ำบนไป ทอยย่ำบนไปเรื่อยๆครับต้องเป็นหลักการหลักสูตรนั้นครับวิธีเดียวครับเพราะพื้นที่มันค่อนข้างแคบเนาะ เนี่ยครับการทำงานเราก็ต้องเขาเรียกว่า คือก็ต้องมีการพูดคุยแล้วก็ บอกให้เจ้าของที่รู้ว่ามันจะช้านะหรือว่าให้ทางเฮียรู้ตะกี้ผมก็บอกเขาเนี่ยมันช้านะครับเฮียบอกไม่เป็นไร ก็คือตรงนี้เป็นที่เช่าเนาะถ้าเกิดว่าเราจะซื้อที่แรกว่าคุยกันถามผมว่าถ้าเกิดเอาดินมาใส่ประมาณกี่พ่วงเอาดินมาใส่ก็น่าจะประมาณ15พ่วง15พ่วง15พ่วง พ่วงละ 5,000 10 พ่วงก็ 50,000 15 พ่วงก็ 75,000ก็เฮียบอกโอ้โหตายแล้วงั้น เอาดินของเจ้าของที่ทอยไปดีกว่านี่ครับก็ยังเราเช่าที่ก็จริงอยู่ครับแต่เราก็ทอยดินของเจ้าของที่ไปใส่ครับ คือดินเราไม่ได้เอาตักออกไปไหนครับคือทอยไปไว้ข้างหน้าเฉย นะมันก็ไม่ได้เป็นไรเพราะเราไม่ได้ตัดดินเขาออกไปขาย ยังไงดินเขายังอยู่ในพื้นที่อยู่ นะฮะ อันนี้ก็มาพูดมาคุยกับพี่เพื่อนเนาะก็ไม่หลังจากเสร็จบ่อปลาผมก็ต้องขอโทษ พี่ๆเพื่อนแล้วก็ FC ทุกท่านด้วยคือวันที่เสร็จงานบ่อปลาเนี่ยคือผมรีบมานี่จัดครับเพราะว่าทางเนี่ยโทรตามมาโทรบ่นอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา ก็ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเสร็จเนาะบ่อปลาไม่ได้ถ่ายคลิปลืมครับลืมถ่ายคลิปตอนเสร็จครับ ก็ลืมครับก็ต้องขอโทษด้วยก็เสร็จครับเสร็จไปแล้วครับทำไป24ชั่วโมงครึ่งเนาะ ก็ ทำไปทำมาก็ลดไปเป็นชั่วโมงแล้วครับลดไปประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ลดไปประมาณ900 800ลดไป800กว่าบาทลดให้เจ้าของ ทางเจ้าของบ่อไปลุงน้อย ก็คาดหวังว่าโอกาสหน้าเนาะก็คงจะเรียกใช้บริการผมใหม่เดี๋ยวผมก็จะ ต่อบูมนะครับเดี๋ยวจะต่อบูมแล้วเดี๋ยววันไหนมีโอกาสเดี๋ยววันไหนว่างจะวิ่งไปหาซื้อ arm มาต่อแหละครับเพราะว่าทำบ่อปลาถ้าเกิดเจองานบ่อปลาบ่อยต้องต่อ arm มันสั้นเกินครับต้องต่อ arm หน่อย เนี่ยฮะงานโคกหนองนาครับก็ตรงนี้ก็รอผมมานานแล้วครับจะเป็นเดือนแล้วครับ ก็ผมก็ไปไหนไปไหนต่อไหนทั่วไปหมดหลมดินมั่งแล้วก็ ไปงานยุทธยามั่งไปทั่วครับแล้วก็เสร็จก็มาทำบ่อปลาคืองานก็จะมีเรื่อยๆครับยังมีงานทำเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่า ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูเข้ามาชมผลงานก็ ที่ต้องการจะทำงานลอกบ่อลอกอะไรครับก็คือว่าก็ติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้คือว่า ก็ยังผมจะมีทีมงานในนี้รถในทีมงานหลากหลายคันอยู่นะฮะ อันนี้ ก็มันก็งานตรงนี้เป็นงานรายวันเนาะทำไปเรื่อยๆคืองานรายวันงานชั่วโมงก็จะไม่เหมือนกันอันนี้ทำเป็นรายวันนะฮะวันนี้ทำเป็นรายวันอันนี้ คือมันเป็นราคาพิเศษครับตรงนี้ราคาถูกกว่าปกติหน่อยคือเป็นราคาพิเศษเพราะว่าเฮียแกจะ เอาเราประจำอยู่ตลอดนะจะเป็นราคาพิเศษเนาะ คือราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตกลงครับมันไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานเนาะแล้วแต่ว่างานสั้นงานยาวเนาะอันนี้งานค่อนข้างยาวครับก็คือผมขุดตลอดเนาะ นี่ฮะก็ใช้เนี่ยฮะที่ใช้ ที่ขุดเปิดแล้วใช้แทงข้างเอาที่ข้างๆมันพังเพราะว่า ดินมันแห้งเกินแล้วพอขุดเสร็จแล้วก็ไม่ได้เอาน้ำใส่เนาะก็เลยมันก็เลยพังครับมันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยสวยเนาะ มันดูเหมือนพังๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้ใช้มันกี่ slope นะครับใช้มันกี่ป่านี่ครับแทงข้างเอา นะครับดูรูปแบบคันครับก็สวยงามดีนะฮะ เหมือนพูดก็เหมือนชมตัวเองเนาะ นี่ครับถ้าเกิดเราแบ่งดินเป็นนะครับดินมันจะไม่ขาดจะพอดีของมันเห็นไหมดูรูปแบบคันนะฮะ ขาต้องการคันที่เตี้ยครับ เนี่ย ลองน้ำก็ยังดูดีอยู่ <laughs> นี่ครับงานประมาณนี้เนาะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะติดต่องานก็เบอร์โทรก็ 0834751044 เนาะก็แอบอันนี้หน่อย ก็เรียกว่าแอบขายของหน่อย เผื่อว่า จะติดต่อเนาะคือจะติดต่อไม่ต่อก็ไม่เป็นไรครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาดูผลงานมาทักทายได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับคือถึงไม่จ้างผมปรึกษาผมก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับเพราะบางทีบางท่านอาจจะอยู่ไกลเนาะก็มีท่านหนึ่งอยู่บางนาเนาะโทรมาเรื่องขินคุก ผมก็เลยให้เบอร์ทางท่าทรายไปเนาะไม่รู้ว่าแน่ใจว่าคุยกันหรือยัง แต่ว่ามันอยู่ไกลเกินครับถ้าเกิดอยู่แถวๆเขตจังหวัดนนท์นะครับ เขตจังหวัดนนท์ใกล้เคียงนะฮะลุจานครปฐมนี่ก็ยังพอได้ครับยังพอได้ตอนนี้ทางบางนาเนี่ย มันทางโน้นผมไม่มีทีมงานเลยครับไม่คือไม่มีเพื่อนอยู่ทางด้านโน้นเนาะ นี่ครับงานประมาณนี้ งานเราโคกหนองนา <laughs> ตรงนี้งานใหญ่ครับโคกหนองนานี่งานใหญ่มากครับ20 ไร่เต็มๆเลยครับเนี่ยตรงนี้ใครได้งานไปก็โอเคเลยครับ ก็ดีใจกับเจ้าของ ทีมงานนี้ด้วยเนาะได้งานใหญ่ครับเนี่ยครับตรงนี้อยู่กันเป็นเดือนเลย โอเคนะครับพี่ๆเพื่อนFC ทุกๆท่าน ยังไงก็บุญส่งแมคโครก็ต้องขอจบคลิปไปเป็นเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ก็คลิปประมาณนี้เนาะก็มีสาระบ้างมีสาระบ้างเนาะยังไงต้องขออภัย พี่ๆเพื่อน FC ทุกท่านด้วยแล้วกัน ยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม